สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าต้อม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีด้วยข้างหนาว ครับ วันนี้ เราเตรียมชุดมาผลักดันช้างสำเร็จแล้ว เอาความในใจก่อน
ความในใจวันนี้ก็
มีอะไรพูดให้ประชาชนได้รับทราบและส่งครับเพื่อแพร่ข่าวสารด้วย
ครับ ผมในนามของเจ้าหน้าที่นะครับ ต้องขอขอบคุณวันนี้นะครับขอบคุณ ทุกคนทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ใหญ่อาร์ม ที่ท่านได้นำกำลังชรบ มาช่วยทำการ เฝ้าระวังผลักดันและทำการปิดถนน เมื่อน้องช้างที่ได้เดินมาอยู่บนถนนนะครับ วันนี้ก็พวกเราก็ทำ เต็มที่เต็มความสามารถแล้วก็ น้องช้างก็ได้มุ่งหน้าเดินลงมาทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เดินเข้าในซอยไอของบ้านลุงเสี่ยม ตอนนี้ก็ได้ออกจากพื้นที่ป่าชมยาไปเรียบร้อยนะครับเข้าอยู่ตอนนี้ก็ส่งน้องช้างเข้าสู่พื้นป่าแล้ว พวกผมในนามเจ้าที่ก็ต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่
13อยู่จุดไหน13
ร่วมกันทำการเฝ้าระวังและผลักดันกันอย่างเต็มที่
13 อยู่ร่องห้วยครับ
เดี๋ยวก็ในนามที่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับตอนนี้ก็การทำงานของผมวันนี้ก็ถือว่า
ยังมันเดินยังบนเนื้อโผเลย ใช่ครับ
80-90% ที่ทำงานสำเร็จนะครับ เดี๋ยวต้องให้ท่านผู้ใหญ่อาร์มพูดความในใจของท่านวันนี้ก็ท่านก็เต็มที่มาทุกคืน ร่วมกันทำการเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่านะครับ เดี๋ยวขอเชิญเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อาร์มครับ
สวัสดีครับ สำหรับผมนะครับในนามผู้ใหญ่นะครับผู้นำ ท้องถิ่นนะครับก็ เรารู้สึกอุ่นใจครับก็คือที่ว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกท่านนะครับชลบชุดปฏิบัติช้างทุกคนนะครับปลอดภัยนะครับไร้อุบัติเหตุนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจครับ ก็ สู้ต่อไปครับ
เดี๋ยวผมจะเชิญให้น้องบุญเลิศธนบัตรนะครับซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ร่วมมาจากเป็นหัวหน้าชุดของทุ่งยะนาศักดิ์นะครับได้ บอกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นวันนี้เป็นยังไงบ้างครับในการ
ไม่
ปฏิบัติหน้าที่ครับ
ค่อย ครับ
เชิญครับ
ไม่อะไรไม่รู้อยู่ในห้วยอยู่สองตัว
ไม่อยู่ที่ไหนก็ได้
นี่เอาตัวนี้ก็ได้
อยู่ไว้ก็ได้อยู่ไว้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้อยู่ไว้ก็ได้
เอา ตัว เดียวก็ได้นะเอาเดี๋ยวหัวหน้าเตือนแล้วหัวหน้าพูด ไม่
สักนิดนะ
ถือ
สวัสดีครับผมในนามเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่านะครับ การปฏิบัติงานในวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ อย่างหนึ่งต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานทุกท่านนะครับทั้งท่านผู้ใหญ่อาร์มทั้งทีมชุดชรบและก็ชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่ร่วมกันร่วมใจกันนะครับผลักดันช้างป่าเข้าสู่พื้นที่ป่า ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานเสด็จในกรมหลวงชุมพรด้านทิศใต้นะครับ สำเร็จในเบื้องต้นในครั้งนี้นะครับโดยไม่มี ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับขอบคุณครับผม
ผมพูดอะไรนะ
เจ้าของ พื้นที่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของพื้นที่ครับพูด
ผมนายพงศักดิ์ทองบัว เป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าของมะละ ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบอยู่จังหวัด ชุมพร ในท้องที่ของ รับร่อณพื้นที่ที่ว่าช้าง มาอยู่ หมู่ 12 กับหมู่ 13 ซึ่งผมเป็นรับผิดชอบโดยตรง ครับวันนี้ผมเข้ามา ดูแล้วว่าช้างน่าจะ ยังคงที่จะพร้อมที่จะข้ามไปอีก หมู่อื่นซึ่ง เป็นการลำเลียงซึ่งออกยาก ตอนนี้คือลักษณะการประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็หลายๆหน่วยงานเนี่ย และก็ท่านผอ.ของกรมอุทยานนะครับ คือพยายามสต็อปช้างไม่ให้ข้ามลำห้วย เพื่อที่จะลำเลียงช้างน้องช้าง5เชือกเนี้ยครับ กลับภูมิลำเนาของเขาหมายถึงซีกฝ่ายของ ทุ่งระยะนาสักครับ ก็ตอนนี้เขาพยายามผลักดันก็ทำได้ เท่าที่ทำว่า ไม่ให้ข้ามลำห้วยถ้าข้ามลำห้วยไปการรักษา การดูแลเนี่ยมันจะเกิดการเสียหายกับชาวบ้านอีกเยอะ และเยอะมากเพราะข้าวไปอยู่ใน ชุมชน ตอนนี้ยังซีกหมู่ 12 กับหมู่ 13 เนี่ย ยังอยู่ที่เป็นหมู่บ้านที่ยังไม่ค่อยที่จะ มีความเจริญสักนิดหนึ่งเพราะว่ายังลำบาก เรื่องหลายๆสิ่งหลายอย่างทีเนี้ยพอหลุดออกไปจากหมู่ 16 ไปเนี่ยความเจริญเติบโตน้องเขาจะเยอะเนี่ยน้องช้างเนี่ยเขาจะไปทำลายได้แต่เราได้พยายามสต็อป ตามคำสั่งของท่าน ว่าต้องสต็อปช้างตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อรอชุดที่ก็มีปฏิบัติการที่ชัดเจนเพื่อนำช้างกลับในพื้นที่ที่เขารองรับ ครับแต่เขตใต้เป็นเขตแรก เขตใต้เป็นเขตแรกครับผมไม่มีช้างมานี่เป็นครั้งแรกครับผม ทีนี้เราก็ต้อง สต็อปก่อนนะครับ ได้แล้ว
กับป้อมในนามก็ตรงยานารักครับก็มาทำงานตอนตรงนี้ก็ก็ความเสี่ยงก็ชาวบ้านก็มีมา ผู้นำก็ มาอยู่ทุกคืนซึ่งเราก็เห็นวันนี้เนี่ยก็ถือว่าการผลักดันเข้า ในพื้นที่ป่าของผลของสัมยามันก็ผ่านครับ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยทุกคน แต่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่อามครับและก็เจ้าหน้าที่ของ กรมหลวงด้านติดใต้ ก็เขาก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่ ครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกนายนะครับที่มาช่วยผลักดันช้างให้ ชาวบ้านนะครับและมาดูแล พืชไร่สวนชาวบ้านไม่ให้เสียหายนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
ครับ